สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถมาเป็น Daylight Audi นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ พร้อม Devil Eye นะคะ ไฟต่ำค่ะ โปรเจคเตอร์ของร้านทุกตัวเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ ชมแสงหน้าตัวรถค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ความสว่างหน้าตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Ford Ranger นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX 55 วัตต์นะคะ พร้อมอ่า Daylight Audi นะคะ แล้วก็ Devil Eye ชุดซีนอนตัดหมอกนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นแบบวิ่งนะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ